ครับก็ขอกราบสวัสดีครับพี่น้อง ที่เคารพทุกท่านนะครับ เอาภาษาลาวเฮาบ้านเฮาเนาะ ครับกับพี่น้องเฮามามื้อนี้นะครับ กับที่มีท่านนายอำเภอ นะครับท่านนายอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับท่าน จุฬายุทธนะครับ ตลายุทธนะครับท่านนายอำเภออุทุมพรพิสัยครับ ท่านผู้กำกับนะครับท่านรองผู้กำกับนะครับ แล้วก็ท่านเสียสมานบุญยอนะครับ แล้วก็ท่านสันเมืองศรีนะครับโฆษกดัง ครับต่อไป ก็เป็นการวิธีการเปิด หมอลำในการ ทำการแสดงนะครับในการวัตถุประสงค์ที่เจ้าภาพได้จัดขึ้นวันนี้นะครับ ก็ท่านขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอนะครับแล้วก็ แขกผู้มีเกียรตินะครับ ให้นายอำเภอพูดก่อนนะครับนะหรือใคร ครับต่อไปก็ให้เจ้าภาพนะให้สันเมืองศรี ให้ผู้กำกับก่อนนะครับ ให้สันเมืองศรี
ครับผมก็ขออนุญาตนะฮะ เนื่องจากว่ามันฉุกละหกนะครับไม่เป็นไรครับบุญบ้านเฮ้านะครับ ช่วงนี้ก็ตาม ไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากมายนะครับการที่ท่านผู้กำกับนะฮะได้กล่าวให้โอวาทและก็พูด นะครับให้ เกียรติกับเจ้าภาพสักนิดหนึ่งก่อนนะครับนะฮะ การเรียนครับท่านครับ
ครับกราบเรียนท่านสลาวุธทรงโฉมท่านนายอำเภออุทุมพรพิสัยครับท่านพ่อเมืองของพวกเรา ครับเป็นประธานในการ เปิดการแสดงในค่ำคืนนี้ด้วยความเคารพอย่างสูงครับเรียนท่าน กำนันตำบลโคกหล่ามนะครับท่านผู้ใหญ่บ้าน ตำบล บ้านขยอมนะครับท่าน รองผู้กำกับการฝ่ายป้องกันปราบปรามคณะเจ้าภาพ เจ้างานนะครับ และก็พี่น้องประชาชนชาว ศรีสะเกษที่เคารพรักทุกท่านครับ ครับในค่ำคืนนี้นะครับทางเจ้าภาพนะครับเป็นประกอบด้วยลูกหลานนะครับของ คุณแม่ อุ่มสวัย คุณแม่อุ่มสมใจนะครับและ เสมอใจแล้วก็ คุณสวัยเสมอใจนะครับ ลูกหลานได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้กับท่านผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ ก็เป็นงานบุญงานกุศลนะครับ ก็ต้องขอบคุณทางเจ้าภาพที่ได้จัดหมอลำนะครับ หมอลำคณะใหญ่ๆหมอลำ ระดับประเทศระเบียบวาทะศิลป์นะครับ ซึ่งเป็นหมอลำตั้งแต่ผมเกิดมาเป็นเด็ก ก็เห็นคณะนี้มีการเล่นอัปเดตแล้วก็มีการพัฒนามานะครับ ผมดูก็ไปประมาณ 20 กว่าครั้งมาแล้วนะครับ ก็มีความสนุกสนานตลอดมานะครับ ครับในค่ำคืนนี้ก็ทางเจ้าที่ตำรวจนะครับ ได้ประกอบกำลังกับทาง เจ้าที่ฝ่ายทหารนะครับ มีเจ้าที่เหล่าสารวัตรทหารมาช่วยรักษาความสงบเรียบร้อย ทางตำรวจอาสาทางฝ่ายปกครองนะครับ โดย ท่าน นายอำเภอได้มอบหมายให้ทางปลัดอำเภอนะครับพร้อมด้วยเจ้าที่อสเจ้าที่ ฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ แล้วก็มีอปพรอาสาสมัครตำรวจบ้านมารักษาความสงบเรียบร้อย ให้พี่น้องได้ชม การแสดงของหมอลำอย่างมีความสุขและมีความปลอดภัยนะครับ เราจัดกำลังทั้งในเครื่องแบบนอกเครื่องแบบร่วม100 นายนะครับ มีกล้องวงจรปิดทุกแยกท่านเข้ามา เราบันทึกภาพของท่านไว้ทุกคนแล้วนะครับ ก็ขอให้พี่น้องได้สบายใจนะครับ ว่าเราจะดูแลความเรียบร้อยให้ อย่างดีที่สุดนะครับ แล้วก็เชื่อว่าคงไม่มีใครมาก่อเหตุ เนื่องจากเป็นงานบุญงานกุศลนะครับ เรามาร่วมชมการแสดงก็ถือว่ามาให้บุญกับเจ้าภาพนะครับ เจ้าภาพก็จะได้บุญอุทิศส่วนกุศลให้กับ คุณแม่อุ้มนะครับคุณลุงสวัยสมใจนะครับ ครับก็ ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขกับการชมการแสดงในค่ำคืนนี้นะครับ ก็ขอ ให้พี่น้องนะครับ พี่น้องทุกคนครับที่เดินทางมาแล้วหาที่นั่งให้ สบาย นะครับ แล้วก็ขอให้ เดินทางกลับโดยปลอดภัยเมื่อ เลิกการแสดงหรือต้องการกลับบ้านนะครับ หากมีอย่างที่ต้องการให้ตำรวจนะครับ ไปดูแลในระหว่างการเดินทางก็ขอให้บอกให้แจ้ง มีอย่างผิดสังเกตก็ขอให้บอกนะครับหรือต้องการความปลอดภัยอยากให้ เป็นกลุ่มไปส่งนะครับตำรวจไปดูแล ลักษณะไปกลับบ้านเป็นกลุ่มก็ขอให้บอกนะครับ ครับสุดท้ายครับขอให้พี่น้องครับอยู่ดีมีแห้งให้อยู่แดงมีเงินสุขผู้สุขคนครับ สวัสดีครับ
ท่านผู้กำกับสภ.อุทุมพรพิสัยครับผม ช่วงต่อจากนี้ก็